สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ คนเสพบอลนะครับ ก็วันนี้มีข่าวเชลซีนะครับ ชูเอาเฟลิกซ์นะครับ ก็เจ้าของค่าตัว
Wow.
สี่สิบ ล้านปอนด์เนาะประมาณนี้ครับ ที่ซื้อมาเมื่อช่วงซัมเมอร์นะครับ เซ็นสัญญาขาดจาก แอตเลติโกมาดริดนะครับ ซึ่งเจ้าตัวอายุ ยี่สิบห้า ตอนนี้ มีรายงานจากกีฟมีสปอร์ตนะครับ ตีไว้เป็นลือก่อนนะครับ ว่าเจ้าตัวนะครับ มีโอกาสย้ายออกจากเชลซีในช่วงมกราคมนี้นะครับ หรือจะต่อเนื่องไปเป็นช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนะไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ลงเล่น เก้า นัด หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์นะครับ ก็ต้องมาดูกันว่านะครับสัญญาของฟิลิกนั้นหกปีนะครับ มาดูกันว่าฟิลิกจะอยู่ต่อหรือจะไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ